สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 ครับเพื่อนๆ วันเสาร์ผมก็เข้ามาที่สวนสบายๆครับ วันนี้มา รดน้ำทุเรียนครับเพื่อนๆยังไม่ได้ติดตั้งระบบสปริงเกอร์นะครับ ก็ใช้ ระบบมือฉีดน้ำไปพลางๆก่อนครับ แต่ตอนนี้ที่สวนสบายๆเนี่ยขุดเจาะน้ำบาดาล ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ขอ ไฟฟ้านะครับเข้ามาในสวน แหมก็เป็น เรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรครับ ต้องมีเลขทะเบียนบ้าน ในการขอใช้ไฟนะครับผมต้องย้ายทะเบียนบ้านครับถึงจะได้ไฟเข้ามาในพื้นที่ ก็เลยทำให้ ช้าไปพอสมควรครับ ทั้งที่ ขุดเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนที่ผมปลูกใหม่นะครับ ปลูกมาได้ก็2 สัปดาห์เศษแล้วครับ ก็เจริญเติบโต สวยงามครับ คลุมโคนด้วย ฟางข้าว ที่ย่อยสลายแล้วนะครับ พูนโคนสูงประมาณ 20 เซนครับ แล้วก็รอบๆโคนก็ มีร่องไว้รองรับน้ำ รองรับปุ๋ย นี่ปลูกใส่หน้าแล้งนะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ดูดีทีเดียวครับ จริงๆก็ดูดีทุกต้นนะครับ ต้นอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ โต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  ยอดก็ โผล่ออกมาครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับว่า จะรอด หรือตาย แต่ผมคิดว่า รอดแน่นอนครับ <laughs> สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมเข้ามารดน้ำหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงแปลกใจครับโอ้ยปลูกทุเรียนใหม่ๆแต่สัปดาห์หนึ่งมารดน้ำครั้งเดียว โอ้มันเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ครับเพื่อนๆ สัปดาห์หนึ่งผมมารดครั้งเดียวจริงๆครับ เพราะว่าผมคลุมโคนด้วยฟางข้าว ที่ย่อยสลายแล้ว แล้วก็รดน้ำจนชุ่มเลยครับเพื่อนๆรดจนชุ่ม ฟางมันก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับโคนต้นทุเรียน ได้ดีมากทีเดียวครับ ที่สำคัญก็มีหลุมขนมครกครับ ช่วยกักเก็บน้ำ เพิ่มความ ชุ่มชื้นในดิน หลังจากรดน้ำ เสร็จแล้วเนี่ย มันยังคง ชุ่มชื้นไปอยู่3 วัน 4 วันเลยครับเพื่อนๆ เพราะ เรามีหลุมขนมครก ตุนน้ำไว้ครับ แล้วกว่า รอบๆโคนทุเรียน ที่เป็นร่องนะครับ กว่าน้ำมันจะระเหยหมดนะครับเพื่อนๆก็ปาไป 3-4 วันเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น โคนต้นทุเรียนเนี่ยก็จะไม่ขาดน้ำครับ ชุ่มชื้น ไปด้วยน้ำ ในช่วง หน้าแล้งครับ <laughs> ปลูกใส่หน้าแล้งครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ รด แค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวไปรดต้นใหม่ครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ เพื่อนๆครับนี่ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกพร้อมกันกับ ต้นที่ผ่านมานะครับ ปลูกใส่หน้าแล้งครับเพื่อนๆรดน้ำก็ <laughs> ฉีดเอาครับฉีดเอา เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะวางระบบน้ำ เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ ยังไม่ได้ต่อไฟเข้าสวนสบายๆเดี๋ยวต่อเสร็จครับ จึงวางระบบน้ำ ต้นนี้ก็สัปดาห์หนึ่งก็มารดครั้งหนึ่งครับ มีคูรอบโคนทุเรียน รองรับน้ำ รองรับปุ๋ย 2 สัปดาห์ครับทุเรียนก็ยังปกติดี บางส่วนก็มียอดแตกมานะครับ ขุดหลุมไว้ด้วยครับลึกเป็นพิเศษ ที่ร่องรอบโคนทุเรียน เพื่อ กักตุนน้ำนะครับ ไว้หล่อเลี้ยงความชุ่มชื้นโคนต้นทุเรียนได้ 3-4 วันเลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมารดครั้งหนึ่งก็ยังไหวครับ แม่ต้นนี้ขึ้นสวยครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ เพื่อนๆครับสำหรับต้นนี้ก็ ผมใช้สุ่มไก่ครับมาครอบไว้ พรางแสงครับเพื่อนๆช่วงหน้าร้อน ต้นนี้นี่ปลูกกลางแสงแดดเต็มๆเลยครับ ก็เลยนำทางมะพร้าวนะครับ ตัดเฉพาะส่วนปลายมันนะครับ มาคลุมไว้อีกชั้นหนึ่งเพื่อ ลดความร้อน ไม่ให้แสงแดดมัน เผาต้นทุเรียนมากจนเกินไปนะครับ ต้นนี้ก็ ดูดีทีเดียวครับเพื่อนๆยังสดชื่น มียอดแตกออกมา สวยครับ <laughs> ปลูกใส่หน้าแล้งนี่แหละ <laughs> 1 สัปดาห์มารดน้ำ1 ครั้ง แต่เพื่อนๆอย่าเลียนแบบผมนะครับ <laughs> ถ้ารดวันเว้นวันได้ยิ่งดีครับ แต่ผมเนี่ยนานๆถึงจะได้เข้ามาที่สวนสบายครั้งหนึ่ง ก็ ต้องรดให้ชุ่มไว้ก่อนครับ แล้วก็ มีทางมะพร้าวมาพรางแสงไว้ด้วย ต้นทุเรียนจะได้ไม่ร้อนมากเกินไปครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิป รดน้ำทุเรียนครับเพื่อนๆ <laughs> แหมไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรเพื่อนๆได้ชมกันนะครับช่วงนี้เนี่ย ก็มารดน้ำเฉยๆก็ถ่ายคลิปรดน้ำนี่แหละครับ <laughs> อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฟางข้าว ที่เปื่อย ย่อยสลายแล้วนะครับเป็นฟางข้าว ข้ามปียิ่งดีครับ เอามาคลุมโคนทุเรียนในช่วงหน้าแล้ง รดน้ำให้ชุ่มครับเพื่อนๆช่วยรักษาความชุ่มชื้น ของโคนต้นทุเรียน ได้เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์เลยครับ นี่เป็นเทคนิค การดูแล รักษาทุเรียนของ สวนสบายๆครับ เพิ่งปลูกใหม่ได้2 สัปดาห์ครับเพื่อนๆเข้าสัปดาห์ที่3แล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ